ขั้นตอนการระบุบ่งชี้ความรู้ที่สำคัญและจำเป็นของหน่วยงานประจำปี 2565 บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด การหาขอบเขตความรู้ที่จะจัดการความรู้ประจำปี ขอบเขตความรู้ KM Focus Area บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ปี 2565 ประกอบด้วย 5 ขอบเขตความรู้ที่สำคัญ ดังนี้ หลังจากนั้นหน่วยงานสามารถร่วมกันดำเนินการเพื่อคัดเลือกขอบเขตความรู้ประจำปีของหน่วยงาน โดยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวประกอบด้วย ผู้อำนวยการกองศูนย์สำนัก หัวหน้างาน เจ้าของกระบวนการหรือ Process Owner เจ้าหน้าที่ความเสี่ยงของหน่วยงาน และนักจัดการความรู้ จากขอบเขตความรู้ 5 Area ข้างต้น เรามาลองดำเนินการคัดเลือกหัวข้อความรู้ตามขอบเขตความรู้กันเลย โดยใช้กองพัฒนาและบริหารการจัดการเรียนรู้หรือภกพส.เป็นต้นแบบค่ะ สำหรับขอบเขตความรู้ที่ 1 ภกพส.ไม่มีข้อมูลจากผลสำรวจความพึงพอใจผู้ใช้บริการ จึงไม่นำเรื่องนี้มากำหนดเป็นขอบเขตความรู้ประจำปี สำหรับในขอบเขตที่ 2 ภกพส.มีการถูกระบุความเสี่ยงระดับองค์กร 1 เรื่อง เรื่องนี้จึงสามารถเข้าสู่ขอบเขตความรู้ที่เราจะใช้พิจารณาได้ค่ะ ในขอบเขตความรู้ที่ 3 เป็นขอบเขตความรู้เกี่ยวกับการสูญเสียไปของบุคลากรที่ลาออกหรือเกษียณอายุ สำหรับในเรื่องนี้ ภกพส.ได้ดำเนินการจัดเก็บความรู้ผู้ที่จะเกษียณอายุล่วงหน้า 3 ปีเรียบร้อยแล้ว จึงไม่ถูกกำหนดเป็นขอบเขตความรู้ในปีนี้ ขอบเขตความรู้ที่ 4 เรามีแก็ปความรู้ที่จะช่วยในการพัฒนา Competency อยู่ 1 เรื่อง เราจึงนำเรื่องของขอบเขตความรู้ที่ 4 เป็น 1 ตัวเลือกในการที่จะกำหนดหัวข้อองค์ความรู้ในปีนี้ และขอบเขตความรู้ที่ 5 ภกพส.มี KPI กระบวนการที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่เมื่อวิเคราะห์แล้วพบว่าไม่ได้เกิดจากการขาดความรู้หรือแก้ได้ด้วยเครื่องมือ KM เราจึงไม่นำขอบเขตความรู้ที่ 5 มาเป็นส่วนประกอบค่ะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่มีการวิเคราะห์แล้วก็ระดมสมองในกลุ่มของหัวหน้างานเจ้าของกระบวนการเจ้าหน้าที่ความเสี่ยงและผู้อำนวยการกองแล้ว จึงพบว่ามี 2 ขอบเขตความรู้ที่เราจะสามารถนำมากำหนดหัวข้อขอบเขตความรู้ในปีนี้ได้ เมื่อได้ขอบเขตความรู้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการประเมินสถานะความรู้กันค่ะ โดยวิธีการก็คือเราจะไปดูกันที่การดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ต่อไปเราจะเข้าสู่วิธีการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการจัดการความรู้บวท.ที่หน้า Intranet บริษัท เราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของบริษัทแล้วนะคะ เราสามารถเลือกลงมาที่ Information Link หลังจากนั้นเราเลือกไปที่ Knowledge Management นะคะ scroll bar ลงมาเราจะมาเจอจุดที่ให้ดาวน์โหลดเอกสาร ในส่วนของการทำเอกสารในชุดนี้จะใช้ FMKM01 FMKM02 และ FMKM03 ในการจัดทำข้อมูลในครั้งนี้ค่ะ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้เลย หลังจากนั้นข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือ KMAP องค์กรนะคะ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ในที่นี่เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นเมื่อเราดาวน์โหลดแบบฟอร์มแล้ว เรามาดูกันที่รายละเอียดของแบบฟอร์มกันค่ะ แบบฟอร์ม FMKM02 จะประกอบไปด้วย 3 เอกสารสำคัญ ในส่วนแรกจะเป็นส่วนของเกณฑ์การประเมินสถานะความรู้ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันต่อไปค่ะ ส่วนที่ 2 จะเป็นแผนที่ความรู้ของหน่วยงาน และส่วนที่ 3 จะเป็นตารางของการลงคะแนนนั่นเองในเกณฑ์การประเมินจะแบ่งออกมาเป็น 2 ส่วนนะคะ ตามที่จะเห็นว่าส่วนที่ 1 จะเป็นเรื่องของการประเมินผลกระทบที่มีต่อการทำงานภายในหน่วย ผลกระทบที่มีผลต่อการทำงานในหน่วยงานอื่น และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับองค์กร ในประเด็นนี้จะมีการถามคำถาม 5 ข้อ ในแต่ละข้อจะมีเกณฑ์คะแนนไม่เหมือนกัน ขอให้ทุกท่านสังเกตการให้คะแนนด้วยนะคะในส่วนที่ 2 จะเป็นการประเมินระดับความรู้ภายในองค์กร ในเรื่องนี้จะมีตัวเลขที่ให้คะแนนอยู่ 5 ระดับคือ 1 2 3 4 5 ในช่องนี้จะเกิดขึ้นที่ช่อง 6 เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการให้คะแนนกันเลยค่ะ ในตารางของการให้คะแนนเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้ว ขอให้ท่านดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวตารางได้เลยค่ะ ในตัวนี้จะมีการลิงก์ข้อมูลเอาไว้ที่ Excel เรียบร้อยแล้ว ท่านก็ดำเนินการใส่ข้อมูลลงไปนะคะ ในเรื่องของชื่อหัวข้อองค์ความรู้อย่างพกพสเมื่อกี้ เราดูกันมาว่ามี 2 ขอบเขตที่สำคัญ เราจึงระบุเอาไว้ 2 ขอบเขตเลยเพื่อไปดูว่าตกลงแล้วตัวไหนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องถูกจัดการมากที่สุด เราก็เริ่มใส่ชื่อของแบบฟอร์ม ชื่อขององค์ความรู้ลงไปในแบบฟอร์มเลยค่ะ เมื่อได้หัวข้อความรู้เรียบร้อยแล้ว ในช่องที่มีตัวเลขลบตัวเลขเก่าที่อยู่ในสูตรทั้งหมดออกนะคะ ในการให้ข้อมูล ในส่วนแรกจำไว้ว่าจะมี 5 ช่องนะคะ คือผลกระทบต่อการทำงาน ความถี่ในการทำงาน ความจำเป็นในระยะยาว การนำไปใช้ในวงกว้าง และการเชื่อมโยงกับแผนกลยุทธ์องค์กร เราก็ร่วมกันประเมินตามความเป็นจริงนะคะ ว่าในชุดความรู้ชุดนี้มันกระทบกับงานมากน้อยแค่ไหน หลังจากนั้นในช่องที่ 6 ที่เป็นช่องสีเทา ตรงนี้เราจะไม่ต้องใส่ข้อมูลนะคะ เพราะว่าระบบจะมีการคำนวณตัวเลขไว้แล้ว แต่ส่วนที่ท่านต้องเติมก็คือช่องสีเทาที่อยู่ทางด้านขวาสุด ช่องนั้นจะเป็นการที่ท่านต้องใส่คะแนนลงไป เพราะเป็นการประเมินความรู้ที่มีอยู่ในองค์กรว่ามีความรู้เหล่านั้นอยู่มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างการประเมินในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าจากการที่เราลองเวทคะแนนแล้วจะพบว่าทั้งขอบเขตความรู้ที่ 2 และ 5 ก็คือมีองค์ความรู้ที่จำเป็นต้องจัดการในระดับสูงนะคะ ทั้ง 2 ตัว ถ้าหน่วยงานที่พบปัญหาแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าจะเลือกวิธีไหนก็ขอให้ท่านมองความพร้อมของการปฏิบัติงานในหน่วยเอง เช่น ความสำเร็จของการที่จะทำเรื่องไหนมีความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้มากกว่ากันนะคะ แล้วก็รวมทั้งมีทรัพยากรบุคลากรเพียงพอที่จะดำเนินการก็สามารถที่จะใช้การเลือกในตัวนั้นเอามาทำงานก่อนได้ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเราสามารถคัดเลือกขอบเขตแล้วก็ให้คะแนนตามแผนผังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาสู่การเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการดำเนินการกรอกรายละเอียดลงในผังการคัดเลือกหัวข้อ และให้ผู้บริหารลงนาม แบบฟอร์มนี้เราเรียกว่า FMKM 03 แบบฟอร์มผังการคัดเลือกหัวข้อการจัดการความรู้ประจำปี ในช่องแรกใส่ชื่อกระบวนการตาม KMAP ของหน่วยงานได้เลยค่ะ ช่องที่ 2 จะเป็นชื่อหัวข้อองค์ความรู้ที่จะจัดการประจำปี ช่องที่ 3 จะเป็นการให้เหตุผลและขอบเขตความรู้ที่ท่านได้เลือกมาสำหรับการดำเนินการในปีนี้ ช่องที่ 4 จะเป็นเอกสารประกอบกระบวนการว่าจะจัดทำกระบวนการนี้ให้มีความเรียบร้อยแล้วเสร็จจะต้องใช้คู่มือเอกสารอ้างอิงหรือกระบวนการทำงานอะไรบ้าง ช่องที่ 5 จะเป็นการพูดถึงบุคลากรหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องในด้านนี้ว่ามีใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญสามารถให้ข้อแนะนำหรือให้ความรู้ในเรื่องดังกล่าวได้ ช่องที่ 6 จะเป็นการระบุ ผู้ใช้งานหรือองค์ความรู้ชุดนี้จะเกิดความรู้กับใครได้บ้าง ซึ่งในคราวนี้ถ้ามีการดำเนินการเรื่องนี้ก็จะเกิดประโยชน์ทั้งในระดับฝ่ายจัดการ HRD Officer พนักงานพศ.ทั้งหมด แล้วก็พนักงานทั้งองค์กรก็จะสามารถหยิบองค์ความรู้ชุดนี้ไปจัดทำแผนพัฒนารายบุคคลของตนเองได้นั่นเอง และช่องสุดท้ายก็จะเป็นการระบุว่า มันมีเครื่องมือการจัดการความรู้อะไรบ้างที่เราจะเอามาดำเนินการในครั้งนี้ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะได้อะไรบ้างนั่นเอง เมื่อท่านดำเนินการเอกสารครบถ้วน ในแบบฟอร์ม FMKM 01 FMKM 02 FMKM 03 เรียบร้อยแล้ว ก็นำเสนอตามสายงาน และส่งมาที่ภก.พศ.เพื่อรวบรวมหัวข้อองค์ความรู้และร่วมกันดำเนินการต่อไปค่ะ ท่านสามารถพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE KM Group ที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ